โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่บทที่ 1 เลยนะคะ ก็คือการแนะนำว่าใน Excel เนี่ยมันมีอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะคะ อย่างแรกก็คือ Excel เนี่ยมันคือโปรแกรมจัดการแล้วก็คำนวณข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งโปรแกรม Excel เนี่ยใช้ในหลายๆแผนกมากๆ อย่างเช่นการทำใบเสนอราคา ทำสลิปเงินเดือน คิดเงินเดือน จัดสต็อกของหลายๆอย่างนะคะ คือสาวออฟฟิศหรือใครที่นั่งทำงานคอมเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ Excel กันเนาะ มาเริ่มโดยการเปิดโปรแกรม Excel กันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เราเข้ามาที่โปรแกรม Excel แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นหน้าจอของ Mac แต่ว่าของ Windows จะใช้ง่ายกว่ามากๆนะคะ ก็เปิดเข้าไปที่ Blank Workbook แล้วในโปรแกรม Excel เนี่ยนะคะ ก็จะมีแถบข้างบนเนี่ย อย่างเช่น Home Insert Draw Page Layout อะไรหลายๆ อย่างนะคะ เป็นเครื่องมือต่างๆใน Excel อย่างอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำชาร์ต อันนี้เป็นการจัดหน้ากระดาษ หรือว่า อันนี้ก็เป็นการใช้สูตรต่างๆ Data นี่ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลนะคะ อย่างเช่นแบบเราจะเอาข้อมูลนี้แยกออกมายังไงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในบทเรียนเนาะ แต่อันนี้แค่คร่าวๆว่า อันนี้ก็เป็นการจัดเรียงข้อมูลเวลาที่เราดูข้อมูลเนี่ย เราอยากให้ในหน้าจอของเราดูเป็นยังไง แล้วข้างบนเนี่ยเรียกว่าแท็บนะคะ ข้างล่างเนี่ยเรียกว่า ribbon อย่างอันเนี้ยเรียกว่า ribbon นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปของมันว่าเขาทำอะไรอยู่กันเป็นกรุ๊ปนะคะ ต่อไปก็คือเวลาที่เราคุยกันแบบเรื่อง Excel เนี่ยนะคะ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนว่าข้างบนเนี่ยคอลัมน์นะคะ คือแนวตรงนะคะ แนวตรงเป็นแนวแบบแกน y เนาะ เรียกว่าคอลัมน์ มันก็จะเป็นตัว A B C D E F G อย่างนี้นะคะ ส่วนแนวนอนเนี่ยเขาเรียกว่า row หรือว่าแถวค่ะอย่างที่ 3 นะคะ ถ้าเราจิ้มตรงกลางอย่างเงี้ย แค่กล่องกล่องหนึ่งนะคะ จะเรียกมันว่าเซลล์ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเซลล์นี้เป็นเซลล์ที่เท่าไหร่ เราก็มาดูตรงนี้เลย แล้วเราสามารถพิมพ์ข้อความลงไปในเซลล์ได้นะคะ สามารถพิมพ์ข้อความลงไปในเซลล์แบบนี้ได้นะคะ แล้วข้อความที่อยู่ในเซลล์เนี่ยมันก็จะไปขึ้นตรงนี้ ซึ่งเราสามารถแก้ไขข้อความได้จากตรงนี้เช่นกันแบบนี้เลย ในExcel อันเนี้ยนะคะ อย่างที่เราเปิดมา 1 อันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า workbook นะคะ ก็คือ 1 workbook ใน 1 workbook เนี่ยมันจะมี spreadsheet อยู่ข้างล่างแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเพิ่มกี่อันก็ได้ ไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถตั้งชื่อ spreadsheet ได้ด้วย อย่างเช่น data 1 นี้ enter แล้วก็สามารถเปลี่ยนแถบสีได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับหน้าตาของโปรแกรม Excel นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึง 3 แบบวิธีการล็อกเซลล์นะคะ อันนี้นะคะสมมุติว่าเราจะขายสินค้าแล้วเราจะคิดค่าคอมมิชชั่นเป็น 5% อย่างนี้ สมมุติว่าเราจะเอาราคารวมเนี่ยไปคูณกับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็คือเท่ากับเวลาใส่สูตรต้องเท่ากับก่อน เท่ากับเซลล์นี้ แล้วก็คูณกับ 5% อย่างนี้นะคะ เป็นตึ้ง ก็ได้ 2.5 บาท และทีนี้เราต้องการที่จะใช้สูตรนี้ให้เหมือนกันหมดเลย ในช่องนี้เรากดบวกค่ะ อ้าว แต่ว่าพอบวกแล้วมันกลายเป็น0ได้ยังไง เพราะว่าเซลล์เนี่ยมันจะเลื่อนลงมาข้างล่างตลอดนะคะ ทำให้เราต้องมีการล็อกเซลล์ แล้วเราจะล็อกเซลล์ยังไง ง่ายมากๆค่ะ เราเข้าไปตรงค่าคอมมิชชั่นปุ๊บ เราก็อาจจะกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงตัวเลขที่เราต้องการจะล็อกเซลล์นะคะ เสร็จแล้วกด F4 ค่ะ กด F4 จะมีการล็อกเซลล์อยู่ 3 แบบ 1 2 3 1 ประมาณ 4 แบบนะคะ ก็คือไม่ล็อกเซลล์ แล้วก็ล็อกทั้งคอลัมน์ แล้วก็ล็อกทั้งแถว ต่อไปคือล็อกแถวอย่างเดียว แล้วก็ล็อกคอลัมน์อย่างเดียว เราต้องการจะให้ 5% ไปคูณกับทุกอัน ซึ่งเราต้องล็อกทั้งแถวและคอลัมน์ ทำให้เราจะใช้การล็อกทั้งแถวและคอลัมน์ค่ะ แบบนี้นะคะก็คือการล็อกทั้งแถวและคอลัมน์ เราก็กด enter เลยค่ะ ปึ้ง เสร็จแล้วเราลองมากดบวกใหม่ อ้าว ล็อกผิดอันค่ะ คือต้องไปล็อกอันสีแดง เอาใหม่ คืออันนี้เรากดกลับมาให้มันคลายล็อกก่อน เราต้องไปล็อกอันสีแดงค่ะ ทำเหมือนเดิม กด F4 กด F4 อันนี้คือล็อกทั้งตัว G เห็นไหมตัว G แล้วก็ล็อกแถวที่ 1 ก็คือต้องล็อกเซลล์นี้ไว้เลยนะคะ คือล็อกเซลล์ แล้วก็กด Enter ปุ๊บ ทีนี้เราก็มากดบวกใหม่ เราก็จะได้แล้วค่ะ นี่เป็นเลขตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่ล็อกเห็นไหม มันก็จะลงมาข้างล่างเรื่อยๆ เหมือนตัวสีฟ้า แต่ถ้าเราล็อกก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการล็อกทั้งแถวล็อกทั้งคอลัมน์นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการล็อกเซลล์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งสมมุติว่าเรามีแม่สูตรคูณอย่างนี้นะคะ เป็นแม่ 2 3 4 5 6 แล้วเราก็อันนี้เป็น เราต้องการที่จะเอา 2 เนี่ยมาคูณ 1 ตืดๆๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้สูตรเท่ากับ 2 คูณ 1 แบบนี้ ถูกไหม แล้วแต่ถ้าเราไม่ล็อกเซลล์อ่ะ อย่างอันเนี้ยมันก็จะเลื่อนลงมา แล้วอันนี้มันก็จะเลื่อนลงมาเป็น 4 แบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องล็อกเซลล์ก่อน แล้วเราจะล็อกเซลล์ไหน เราต้องล็อกให้เลข 2 อยู่ที่เดิมก่อน โอเค ก็ล็อกกด F4 เหมือนเดิมค่ะ F4 โอเค เราล็อกให้ 2 อยู่ที่เดิมแน่นๆเลย แล้ว A15 เนี่ย เราต้องการให้มันเลื่อนลง คือเราจะล็อกแค่คอลัมน์อย่างเดียว แต่เราจะไม่ล็อกแถวนะคะ ก็ ล็อกคอลัมน์อย่างเดียวก็เป็นเครื่องหมาย S ดอลลาร์อยู่ข้างหน้าตัว A นะคะ ก็โอเค เสร็จแล้ว แค่นี้นะคะ โปรแกรมก็กรอกข้อมูลให้เราเรียบร้อย ลอง แบบนี้สิ อ๋อ ถ้าอย่างนี้เราก็แก้สูตรได้เป็นเอาอันนี้มาไว้นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย นี่ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มา เลื่อน อันนี้ก็เป็นตัว D เนาะ เป็นตัว D เราก็ล็อกเป็น เลข 4 ไว้ นี่ก็เป็นตัว E แล้วก็ลง F แล้วก็นี่เราก็จะได้แม่สูตรคูณครบเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราจะลองหาวิธีที่มันทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหม วิธีนะคะลองดู เอา 2 มาคูณกับ 1 ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูว่า 2 เนี่ยเราต้องการให้มันเลื่อนไปข้างๆ เราจะล็อกคอลัมน์หรือว่า ล็อกแถวคะ เราต้องการให้มันเลื่อนไปทางขวา แปลว่าเราอยากให้แถวอยู่แถวเดิม แต่เลื่อนไปทางขวามือ ซึ่งอันนี้ก็คือล็อกแถวนะคะ แต่ปล่อยคอลัมน์ไว้ ล็อกแถวคือไปดูว่าแถวนี้แถวที่เท่าไหร่ คือ 14 เนาะ ก็ล็อกแถวเป็นล็อก 14 ไว้นะคะ กด F4 หรือว่าใส่เครื่องหมาย dollar sign ที่ 14 ก็ได้ค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นเรามาดูว่า ไอตัวแดงๆเนี่ยเราต้องการให้มันเลื่อนลง เลื่อนลงเนี่ยคือ คอลัมน์อะคอลัมน์เดิม แต่ว่าแถวอะเปลี่ยน ถ้าคอลัมน์เดิมเนี่ยก็คือล็อกคอลัมน์ เราก็เอาเครื่องหมาย dollar sign ไปใส่ที่ตัว A นะคะ โอเค แล้วเราก็กด enter ทีนี้เราลองมาเช็คดูว่าได้ไหม ลองลากมาทางข้างๆ อย่างนี้ถูกต้อง แล้วกดตึ้ม ทีเดียวนะคะ ก็ได้แม่สูตรคูณทั้งตารางแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลย ก็อย่าลืมเอาเครื่องหมายล็อกเซลล์อะไรพวกนี้ไปใช้นะคะ สำหรับบทเรียนที่ 1 ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ